ของคนไทย ซึ่งมีมากี่ปี
สิบปีแล้วครับผม
สิบปี
เอาเหรอ
อันเนี้ยเซรั่มน้ำมันมะพร้าวขายมาแล้วห้าล้านขวดเราขายทั้งหมดกี่ประเทศ
ทั้งหมด สิบหก ประเทศแล้วครับ
สิบหก ประเทศ แล้วหนึ่งในนั้นมีประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ที่พูดสองประเทศนี้เพราะว่าสองประเทศนี้ขออย
อือฮึ
ยากมากๆครับผม
อย่าเรียกว่ายาก
อืม
โคตรยาก
<laughs>
ถ้าคุณไม่ได้มาตรฐานเขาเขาไม่ให้แต่เราได้อย.แบบได้จริงๆซึ่งเป็นแบรนด์ไทยไม่กี่แบรนด์ที่ได้เนาะ
อืม อืม
ใช่ครับผม
เราคือหนึ่งในนั้นพินนารา
แล้วตัวนี้ดียังไงคุณแม่คะ
วันนี้เรามาทั้งหมดสาม item หนูแหม่มขออนุญาตพูดถึง
อ่า
item ที่หนูแหม่มปลื้มแล้วชอบมากที่สุดอันนี้คือเซรั่มน้ำมันมะพร้าว
เนี่ยอ่า คือ ทาหน้าเหรอคุณแม่อืม
ราคาดีกลิ่นดีคุณสมบัติดีมากจบทุกอย่างทั้งตัวในขวดนี้ขวดเดียว
ไม่เจ๋งอ่ะ
คุณสามารถที่จะถูแบบนี้แล้วก็ทาผิวคุณทาได้ตั้งแต่ศีรษะ
เออ
หน้าไม่แพ้
ผมผมได้หมด
ผมเผิมคอโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบคอหน้าตึงแต่คอไม่ตึงก็ไม่ไหวนึกออกป่ะเราก็ต้องลากมาเลยจากคอแล้วก็ตาทาทั้งตัวหลังอาบน้ำมันใช้ได้ทั้งตัวอันเนี้ยเป็น item ที่หนูแบบ love ที่สุด
ค่ะ
และของคุณแม็กมาสอง item item แรกคืออะไรคะ
ซูเปอร์เซรั่มนะครับผม
อืมอืม
ซึ่งซูเปอร์เซรั่มนะครับก็เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีไฮยาลูรอนสามโมเลกุลนะครับเซรามายห้าชนิดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็
อือฮึ
ไนอาซินามายนะครับวิตามินซี
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวนะครับ
อืม อือฮึ
อืม
ให้
อือฮึ
ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ผิวแลดูกระจ่างใสไปพร้อมกัน
อืม สำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
แข็งแรงใช่ไหมทำให้ผิวแข็งแรง
ช่วยให้ฝ้ากระหลุมสิวริ้วรอยแลดูดีขึ้นขวดเดียวรู้เรื่อง
อืม
ใช่
อืม
และอีกหนึ่ง
ครับเดี๋ยว
item
ซูเปอร์ครีมนะครับพินารา
อืม
Perfect Repair Super Cream นะครับ
อือฮึ
เป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้นเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ที่มีส่วนผสมของโสมแดงเกาหลีนะครับไม่มีน้ำหอมกลิ่นด้านในเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับ จะเป็นกลิ่นจากโสมแดงเกาหลีโดยเฉพาะซึ่งตัวโสมแดงเกาหลีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ของ
อือฮึอือฮึ
ginsenoside ที่สูงมาก
ค่ะ
อืม
นะครับผม แล้วก็มี alpha arbutin นะครับ สารสกัดจากรากชะเอมนะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใส
อืม
อ๋อ
ฝ้ากระแลดูลดเลือน
สองขวดนี้เป็น item สำหรับผิวหน้าโดยตรง
ใช่ครับ
อืม
ส่วนอันเนี้ย item เนี้ยเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย
ได้ทั้งตัว
ผู้ชายจะชอบมากเพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะบ๊อบบี้ใช้อ่ะชอบมาก
ขอดูเซรั่ม
แล้วตัวไหนใช้ยังไงบ้างคะคุณแม็ก
เขา เขาให้กลิ่นดีมาก
ตัวซูเปอร์เซรั่มนะครับ ก็คือหลังล้างหน้าก็คือสามารถทาได้เลย แล้วก็พอทาซูเปอร์เซรั่มเสร็จปุ๊บ ก็ทาต่อด้วยซูเปอร์ครีมได้เลย
ก็ตามด้วยตัวนี้
สำหรับหนูแหม่มนะหนูแหม่มชอบอันนี้มากที่สุดคือต้องบอกว่านี่คือน้ำมันมะพร้าวที่เป็นเซรั่มที่หนูแหม่มอะตอนนี้หนูแหม่มกวาดทุกอย่างทิ้งหมดเลยอันนี้จบขวดเดียวเลย
กลิ่นดี น้องหอมจังเลย อืม เนาะ